สำหรับการสอนสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาเหมือนฝันสังวรชโย ได้แนะนำให้ชาวท้องถิ่นเรียนรู้ถึงวิธีการทำสมาธิ โดยการนำใจมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วยการนึกถึงดวงแก้วและท่องบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปพร้อมๆกัน ซึ่งทุกท่านได้เรียนรู้การทำสมาธิเบื้องต้น และได้รับประสบการณ์จากการนั่งสมาธิร่วมกัน โดยหลายท่านรู้สึกเบาสบาย ผ่อนคลาย มีความสุขในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และให้กำลังใจในการปฏิบัติธรรมร่วมกัน และภายหลังจบโครงการ หลายท่านตั้งใจจะกลับไปฝึกสมาธิต่อที่บ้านอย่างต่อเนื่อง และถ้ามีโอกาสก็จะได้มาร่วมฝึกสมาธิณวัดพระธรรมกายซีแอตเติลอีกด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าแต่ละท่านก็มีความสนใจนะคะในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ถึงได้มีโอกาสเปิดโอกาสให้กับตนเองได้มาศึกษาวิธีการปฏิบัติธรรมค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาค้นพบความสุขที่แท้จริงด้วยค่ะ